เติมเกมถูกปลอดภัยมั่นใจเพจ Luckin Coins เติมได้ สอง ระบบทั้ง Android และ iOS สะดวกรวดเร็วทันใจ จดทะเบียนการค้าถูกต้องไม่โดนแบนไม่ refund เปิดยาวนานมากว่า ห้า ปี รับส่วนลดทันทีเติมวันนี้กับ Luckin Coins
เอาละครับกับสวัสดี เอฟ ซี ทุกๆคนเช่นเคยกันด้วยละกันนะครับโอเคครับวันนี้เดี๋ยวเรามาพูดถึงในส่วนของการอัพนักเตะเนาะนะครับแต่ละตัวแต่ละตำแหน่งเนี่ยควรที่จะอัพทิศทางไปในแบบไหนเนาะนะครับถ้าเราไม่ได้แบบเน้น fix แบบเข้าโอสวยๆนะครับแต่ว่าเราเป็นคนที่เล่นตามสไตล์ตัวเองหรือว่า ปรับค่าพลังตามที่เราอยากได้นะครับก็เหมือนกับว่าเราเป็นโค้ชเองนั่นเองนะครับผมอ่ะเหมือนเราฝึกซ้อมนักเตะมาแบบนี้เราก็จะอัพแบบนี้อะไรประมาณนั้นนะครับอ่ะเดี๋ยววันนี้พี่จะมาบอกเทคนิคแล้วกันนะครับว่าแต่ละตำแหน่งควรที่จะอัพค่าพลังไปในทิศทางไหนเนาะนะครับซึ่งอันนี้ก็มีน้องขอมานะครับผมอ่ะโอเควันนี้จัดให้ละกันก่อน re-rank เนาะนะครับผมอ่ะก็เดี๋ยวมาดูว่านักเตะแต่ละตำแหน่งที่มีควรที่จะอัพแบบไหนเนาะนะครับโอเคอ่ะอันดับแรกเดี๋ยวจูเนียร์เลือกไปที่ตรงนี้เลยแล้วกันนะครับ มาที่อืม อ่ะดูที่ทีมหลักเลยแล้วกันนะครับอันนี้ D หนึ่ง เนาะนะครับอันนี้เป็นทีมที่จะไว้ใช้เล่นนะครับผม โอเคเดอะบอยยังไม่ได้ต่อสัญญาเลยกับชไมเคิลนะครับ อ่าโอเคไม่เป็นไร อ่า เพื่อนๆนะครับผมเวลาดูนะครับดูนักเตะนะครับผมอ่าเดี๋ยวอันนี้จูเนียร์จะออกมาที่อ่าตรง quick counter แล้วกันนะครับ quick match เนาะมันจะได้แบบ ไม่ไม่ได้แบบขึ้นเตือนสัญญานะครับผมอ่ะให้ดูแบบนี้นะครับผมกองหน้านะทุกคนกองหน้าเนี่ยหลักๆเลยคือต้องจบสกอร์คมนะนะครับอันนี้เป็นสไตล์ที่ เหมาะมากๆนะครับในการใช้ยืนหน้าเป้านะครับผมอย่างซ้อนล่างนี้พี่แนวอัพให้มันจบสกอร์เก้าสิบแปดเลยนะทุกคนอ่ะเก้าสิบแปดแล้วก็ ค่าที่มันสัมพันธ์กันก็คือลูกโค้งนั่นเองนะครับลูก curve เนี่ยจะอยู่ที่อ่าแปด เก้าสิบแปดเหมือนกันนะครับอ่าต้องเป็นซ้อนล่างนี้เท่านั้นนะครับผมแต่ว่าล่างอื่นก็ได้นะครับพยายามอัพให้มันมีการจบสกอร์เนี่ยให้ถึงประมาณเก้าสิบขึ้นนะครับผมทุกตัวเลยนะถ้าเป็นกองหน้านะครับอาจจะเก้าสิบเอ็ด เก้าสิบไว้ประมาณนี้ก็ได้นะครับเก้าสิบนี้ก็คือคมแล้วแต่ว่าถ้าสูงได้ก็ยิ่งดีนะครับผมอ่านี่เป็นซอนนะนะครับผม channel อ่าอัพแบบนี้นะครับผมในส่วนของซอนนะนะครับ อ่าวิธีการอัพนะครับซอนร่างนี้ก็จะตันอยู่ที่หนึ่งร้อยหนึ่งเหมือนเดิมนะครับเก้าสี่นะครับสิบ สิบเอ็ดแล้วก็แปดนะนะครับผมอันนี้เป็นซอนนะอ่ามาดูเมสซี่บ้างนะครับผมส่วนเมสซี่ก็จะเป็นหน้าเป้าเหมือนกันนะครับตัวนี้ไม่ได้มี speed ความเร็วเท่าไหร่นะครับอ่า มาดูว่าอัพยังไงนะครับผมเมสซี่ร่างนี้จะเด่นในส่วนของการเลี้ยงบอลนะครับผมแล้วก็จบสกอร์ก็เหมือนกันนะครับเก้าสิบแปดคือคมมากนะครับผมยิงแถวสองเนี่ยได้เลยนะครับนอกกรอบก็ได้นะครับลูกโค้งลูก curve ก็เก้าสิบเก้านะครับผมอ่าอย่างซอนเก้าสิบแปดใกล้เคียงกันแหละไม่เป็นไรนะครับไม่ได้ต่างกันมากนะนะครับตรงนี้อ่าและหลักๆเลยสำคัญเลยนะครับผมกองหน้าถ้าใครเป็นสายแบบ มี speed หรือว่ามีความเร็วนะผมก็พยายามให้อัพในส่วนของ speed แล้วก็ speed ต้นเนี่ยให้มันสัมพันธ์กันนะครับอย่างเมสซี่ร่างนี้เนี่ยอาจจะไม่ได้สูงมากนะครับแต่ว่าเขาปั่นดีนะครับตัวนี้อยู่ที่ เก้าสิบเอ็ด นะครับผมแล้วก็ speed อยู่ที่ แปดสิบห้า นั่นเองนะครับ Kicking Power อันนี้คือต้องสัมพันธ์กันด้วยนะครับ Kicking Power ถ้าแรงถ้ายิ่งแรงก็ยิ่งดีนะครับผมมันแบบยิงไกลๆมันก็คือลูกมันจะพุ่งแรงนะครับผมอ่าอันนี้เมสซี่เนี่ยอัพให้ถึง หนึ่งร้อยสาม ไปเลยนะครับผมสำหรับ Kicking Power นะครับผม balance ก็จะอยู่ที่ประมาณนี้นะครับผมอ่า อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของเมสซี่นะทุกคนอ่าอันนี้เป็นสไตล์กองหน้าที่ไม่ได้แบบมีความเร็วเท่าไหร่นะครับผมอ่าแล้วมาดูพวกที่มีความเร็วนะครับ สมมุติว่าเป็นพวกอ่า อ่าเอ็มบัปเป้ฮาแลนด์นะครับหรือว่าเป็นเอโต้นะครับอันนี้เพื่อนๆเลือกอัพเอาตามที่มันควรที่จะเป็นนะนะครับ อย่างเอโต้ร่างนี้จูเนียจะ ใส่จบสกอร์สูงเหมือนกันนะครับผมอยู่ที่ เก้าสิบเก้า เหมือนกันเห็นไหมสังเกตว่ากองหน้าของจูเนียเนี่ยจะมีตัวที่จบสกอร์คมทั้งหมดเลยนะครับผมคืออาศัยจากจังหวะแบบไม่กี่จังหวะก็จบคมได้อะไรประมาณนั้นนะครับ อ่ามาดู speed นะครับอันนี้ speed ของบางคนอาจจะ หนึ่งร้อยหนึ่ง หรือว่าอ่าเก้าสิบเก้า ก็ไม่เป็นไรนะครับผมอยู่ที่ว่าเราใช้ค่าพลังส่วนไหนเนาะนะครับส่วนจูเนียจะใช้ในส่วนของเอโต้ร่างนี้ไว้จบสกอร์ซะมากกว่านะครับไม่ได้แบบอ่าเน้นใช้ speed มากนะครับผม speed เนี่ยคือ เก้าสิบเจ็ดเนี่ยมันคือเหลือๆแล้วนะนะครับผมกองหลังยากมากที่มันจะมีก็อ่า speed เก้าสิบเจ็ด ทุกตัวนะครับผมกองหลังมัน speed มันแทบจะไม่ไม่ถึง แปดสิบนะครับผมส่วนใหญ่แต่ว่า อ่าบางตัวเนี่ยก็ถึง แปดสิบแปด แปดสิบหก ก็มีนะครับผมแต่ว่า อ่ากองหลังเนี่ย มันตามไม่ทันอยู่แล้วนะครับถ้ากองหน้ามันมี speed เก้าสิบแปด แบบนี้นะครับอ่าหรือว่า เก้าสิบเจ็ด นะครับผมอ่าขอให้มันถึง เก้าสิบห้า ไว้ก็ได้นะผมถ้ากองหน้าของเราแบบ เป็นตัวที่แบบมี speed ความเร็วนะครับอย่างเอ็มบัปเป้นะครับอ่าแต่ว่าฮาแลนด์เนี่ยไม่น่าถึงนะครับถ้าไม่ใช่แบบร่าง Showtime หรือว่า Big Time เนาะส่วนใหญ่จะอยู่ที่ เก้าสิบ นะครับสำหรับฮาแลนด์เนาะนะครับอ่าหลักๆเลยถ้าเพื่อนๆใช้อ่ากองหน้าที่มี speed ความเร็วให้มันมี speed ประมาณนี้ไว้นะครับผมอ่า ก็จะได้ลักษณะประมาณนี้นะครับอยู่ที่ว่าเราเลือกใช้อ่าเลือกใช้อ่ากองกลางอ่าหรือว่ากองหน้าเนี่ย กองหน้าเนี่ยเป็นสไตล์ประเภทไหนนะครับถ้าเป็นพวกด็อกบาร์เนี่ยจะไม่มี speed ความเร็วนะครับผมแต่ว่าจะเป็นตัวที่ไว้เปิดโขกเนาะนะครับผมกองหน้าก็จะมีหลายสไตล์นะไม่ว่าจะเป็นพักบอลนะครับหรือว่าเป็นตัวที่มี speed ความเร็วอย่างเอโต้นะครับผมอ่าอันนี้เป็นกองหน้านะครับผมอ่าส่วนอ่ากองกลางที่เราจะพูดรวบเลยแล้วกันนะผมกลางทั้งกลาง เอ เอ็ม เอฟ หรือว่ากลาง ซี เอ็ม เอฟ นะครับผมอ่าอันนี้ที่เราจะเน้นใช้ในส่วนของการจบสกอร์ด้วยนะครับผมสำหรับกองกลางนะครับผมอ่ามาดูกองกลางนะครับอย่างโรชิกี้นะครับผมร่างนี้ก็จะเป็นในส่วนของ การจ่ายบอลนะผมหลักๆเลยก็คือให้เน้นไปที่พลังจ่ายบอลนะครับผมอ่าแล้วก็จบสกอร์ด้วยนะครับผมอ่าลูก curve เนี่ยให้มันอยู่ที่ เก้าสิบ เป็นหลักเลยนะครับแม้ว่าจะจบสกอร์เนี่ยอาจจะไม่ได้แบบบางตัวอาจจะไม่ถึง แปดสิบ ก็ไม่เป็นไรนะครับผมแต่ว่าให้ลูกโค้งเนี่ยมันอยู่ที่ เก้าสิบนะครับเพื่อที่จะตัดปั่นจากแถวสองนะครับเวลาแบบบอลตกอะไรแบบนี้นะครับผมอ่ากองหน้าไม่ได้บอลแต่ว่ากองกลางได้บอลเราก็สามารถที่จะใช้กองกลางเข้าไปยิงได้นั่นเองนะครับไม่ว่าจะเป็นกลางฝั่งซ้ายฝั่งขวาหรือว่ากลางรุกก็ตามนะครับผมอ่าพยายามอัพให้เป็นประมาณนี้นะครับ แล้วก็หลักๆที่สัมพันธ์กันก็คือ speed นั่นเองนะครับพยายามมีให้มันมี speed บ้างนะครับผมสำหรับกองกลางนะแล้วก็ kicking power ให้มันอยู่ที่ประมาณ เก้าสิบ ถ้าไม่ถึงก็ให้มันถึง แปดสิบเก้า แบบนี้ก็ได้นะครับผมอ่า ก็จะได้เป็นตัวที่แบบยิงแถวสองได้นะผมแล้วก็คอยจบปั่นได้นั่นเองนะครับผมอ่าหลักๆจะเป็นประมาณนั้นเลยนะครับผมอ่าถ้าเพื่อนๆแบบอัพให้มันแบบดีๆก็จะได้ค่าพลังที่ประมาณนี้นะครับผมเนี่ยจ่ายบอลเก้าสิบเอ็ดนะครับผมแล้วก็บอลยาวเก้าสิบนะครับผมอ่าลูกโค้งนะครับผมอ่าลูกโค้งเนี่ยเก้าสิบนะครับผมแล้วก็จบสกอร์เนี่ยเจ็ดสิบห้าไม่เป็นไรนะครับผมขอแค่ลูกโค้งมันเยอะก็พอนะครับแล้วก็ kicking power เนี่ยให้มันถึงเก้าสิบไว้นะครับผมอ่าโอเคจะเป็นลักษณะประมาณนั้นนะครับผมในส่วนของอ่ากลาง ซี เอ็ม เอฟ แล้วก็ เอ เอ็ม เอฟ เนาะนะครับผมอันนี้เพื่อนๆเลือกใช้ละกันว่าแต่ละตัวของเราที่มีในทีมเนี่ยมีแบบไหนพยายามอัพค่าพลังไปในทิศทางประมาณนี้นะนะครับจะได้ผลลัพธ์ที่ค่อนข้างโอเคเวลาเราเล่นนะนะครับผมอ่า โอเคส่วนกลางรับล่ะกลางรับเนี่ยอันนี้ auto ก็ได้นะนะครับสำหรับกลางรับแต่ว่าชุดนี้เนี่ยปรับนิดนึงนะครับผมก็คือ อ่าปรับในส่วนของ มังเกเรเล่เนี่ยอาจจะไม่ได้ปรับเยอะนะผมปรับแค่ไอ ตัวจ่ายบอลเนี่ยเนี่ยให้มันถึงเก้าสิบเนี่ยผมเป็นกลางรับก็จริงแต่ว่าต้องจ่ายบอลแม่นด้วยออกบอลให้เพื่อนแม่นๆนะครับผมอ่ากลางรับเนี่ยจะเป็นตัวที่คอยอ่าเก็บกวาดแล้วก็ออกบอลเนี่ยออกบอลง่ายๆนะครับอย่างบูสเกตอะไรแบบนี้เนี่ยเป็นตัวที่ออกบอลง่ายเล่นไม่ยากอะไรประมาณนี้นะครับผมอ่าให้มันมีค่าพลังจ่ายบอลไว้แบบดีๆแล้วกันนะครับผมสำหรับกลางรับนะโอเคแล้วก็การเข้าสกัดนั่นเองนะครับการเข้าปะทะอ่าส่วนวิงแบ็กทั้งสองข้างไม่ใช่วิงแบ็กเสียเป็นแบ็กทั้งสองข้างนะผมอ่าก็พยายามให้มี speed ทั้งสองตัวนะครับผมอ่าเป็นตัวที่มี speed นะนะครับไว้คอยจับปีกฝั่งตรงข้ามนั่นเองนะครับผมวิ่งตามฐานเติมเติมสูงแล้วก็ลงมาเร็วนั่นเองนะครับผมเนี่ยให้ไปถึงเก้าสิบเก้าเลยนะผมทั้งปีกทั้งสองข้างเนี่ยผมอ่าอย่างสองตัวนี้เนี่ย speed เท่ากันเลยนะผมเก้าสิบเก้าทั้งสองตัวนะครับ อ่าพยายามเน้นหลักไปที่พลัง speed นะสำหรับแบ็คแล้วก็เกมรับนิดหนึ่งนะครับผมเกมรับเนี่ยมันถึงประมาณแปดสิบไว้ก็ได้นะผมถ้าตัวไหนแบบไม่ถึงก็ให้มันถึงประมาณแปดสิบเนาะนะครับหลักๆค่าพลังเกมรับของมันนะครับผมอ่า แล้วก็เราก็มาดูในส่วนของการจ่ายบอลด้วยนะครับผม อ่าจ่ายบอลอาจจะไม่ถึงแปดสิบก็ไม่เป็นไรแต่ว่าให้เน้นเกมรับแล้วก็ speed เนาะ นะครับอ่า ถ้าตัวไหนมีแบบลูกโค้งที่มันค่าพลังสูงๆก็อัพให้เขานิดนึงก็ได้นะครับผมอ่าก็ไม่มีการตายตัวเนาะนะครับผมในส่วนของการอัพค่าพลังก็อยู่ที่ว่านักเตะตัวนี้มีความสามารถไปในทิศทางไหนเนาะนะครับผมก็อัพไปประมาณนั้นนะครับอ่ะมาดูเซนเตอร์แบ็กหนูสองตัวเนี่ยอันนี้สำคัญเลยนะครับอ่าชุดนี้เนี่ยจะใช้เป็นเซนเตอร์แบ็กที่มี speed ความเร็วนะครับเพราะว่ากองหน้าอ่าทุกวันนี้เนี่ยมีแต่ตัวที่แบบ speed จัดๆเลยนะครับผมเราก็จะเลือกใช้ในส่วนของเซนเตอร์แบ็กที่มี speed ความเร็วนะครับผมบางตัวอาจจะไม่ play style ตรงก็ได้นะครับอ่าอย่างอาราโคเนี่ยจะเป็น defensive อ่า full back นะครับผมอ่าแต่ว่าเอามาเล่นเซนเตอร์แบ็กก็ได้เหมือนกันนะครับผมอ่า มาดูอาราโคของพี่แนวล่างนี้นะครับผมเน้นหลักไปที่ heading นะผมอ่าเคลียร์ลูกกลางอากาศนะผมอยู่ที่ เก้าสิบสอง นะนะครับเกมรับเนี่ยอาจจะไม่ได้สูงมากนะผมอยู่ที่ เก้าสิบหก แล้วก็ เก้าสิบ ประมาณนี้นะครับอ่าหลักๆเลยคือจะเน้นไปที่ speed นะครับผมอยู่ที่นี่เลยนะครับ เก้าสิบแปด นะครับผมก็โอ้โหเรียกได้ว่า speed เท่ากับกองหน้าเลยก็ว่าได้นะเวลากองหน้าแบบแทงหลุดมาเนี่ยคือเราโคตามเก็บได้ทันนะผมล่ะเวลาที่เราใช้จริงๆก็คือทันนะครับผมอ่าเรียกได้ว่าเก็บมิดเลยนะสำหรับกองหน้าของฝั่งคู่ตรงข้ามนั่นเองนะครับผมอ่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยเราจะ เก็บ อ่ากองหน้าเขาอยู่หมัดนั่นเองนะครับถ้าเรามีกองหลังที่มี speed แบบนี้นะครับอ่า stamina อยู่ที่ หนึ่งร้อยสอง นะครับผมอ่านี้รวมโค้ด boost ด้วยนะครับถ้าไม่มีโค้ด boost จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยหนึ่ง นะครับผมสำหรับอาราโคล่างนี้นะนะครับเพื่อนๆมีกองหลังตัวไหนก็ได้นะผมแต่ว่าอัพ speed ให้มันถึงประมาณ แปดสิบแปด ไว้เป็นหลักละกันนะครับผมถ้าเพื่อนๆมีนะนะครับถ้าไม่ถึงก็ แปดสิบสี่ ก็ได้นะผมขอแค่ให้มันถึง แปดสิบ ขึ้นละกันนะครับผมแต่ว่าถ้าให้ดีเนี่ยให้มันถึง เก้าสิบ เลยก็ได้นะครับผมอ่ะอย่างฟานเดอร์ไฟล่างนี้ถ้าใครยังไม่มีไปแลกมาได้นะผมยังมีให้แลกอยู่นะนะครับแลกใช้ G อ่าใช้ไมค์ขับคอยนะครับผมอ่า ใช้ใช้ coin เนี่ยแลกห้าร้อย coin นั่นเองนะครับผมอ่าอย่างฟันเดอร์ไฟอ่าฟันเดอร์เฟนเนี่ยนะครับไม่ใช่ฟันเดอร์ไฟ <laughs> อย่างฟันเดอร์เฟนเนี่ยผมอ่าอ่าลูกหม่งเนี่ยอาจจะไม่ได้สูงมากนะครับอยู่ที่ แปดสิบสี่นะครับผมแต่ว่าเกมรับก็จะประมาณนี้นะครับเน้นหลักไปที่ speed เลยนะครับร่างนี้อยู่ที่ เก้าสิบแปด เท่ากันกับอาราโคนะครับเป็น สองตัวที่มี speed เก้าสิบแปดนะครับผมสำหรับร่างนี้นะครับผมอ่าชุดนี้อัพไปให้ถึงประมาณนี้เลยนะครับผมอ่าก็จะได้ลักษณะการวางแบบนี้นั่นเองนะครับค่าพลังของเขานะ โอเคส่วนผู้รักษาประตูนะครับผมอ่าประตูเนี่ย เพื่อนๆจะสามารถที่จะกด auto เลยก็ได้นะผมสำหรับอ่าประตูเนาะอย่างชไมเคิลร่างนี้ก็ไม่ได้ปรับอะไรมากนะผมก็ปรับให้มันแบบ ทั่วๆไปนะผมก็คืออ่า auto นั่นแหละนะครับผมสำหรับประตูเนาะประตูเนี่ยคือมันปรับเยอะมันก็ไม่ไม่ค่อยมีผลเท่าไหร่นะครับสำหรับที่เรามองดูว่า มันไม่ค่อยที่จะแบบ ว้าวเท่าไหร่ในส่วนของการปรับค่าพลังประตูเนี่ยอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าอ่า เขาเรียกว่าไง อ่า เขาเรียกว่าความเชื่อของแต่ละคนเนาะนะครับ <laughs> ประมาณว่าปรับไปประมาณนี้มันจะได้ประมาณนั้นนั่นเองนะครับผมอ่ะลองปรับดูแล้วกันนะครับสำหรับในส่วนของประตูนะนะครับแต่หลักๆนะครับทุกตำแหน่งนะครับว่าจะเป็นกองหน้าปีกซ้ายปีกขวานะครับอ่าถ้าเป็นปีกล่ะปีกยังไง ปีกถ้าเพื่อนๆมีปีกก็ พยายามให้มันมีลูกโค้งนะครับผมแล้วก็ การจบสกอร์ให้มันดีๆเนาะนี่ครับผมอ่ะอย่างเคียซ่าเนี่ยก็อันนี้ auto นะครับผมนี่หลักๆเลยก็คือจบสกอร์แล้วก็ลูกโค้งนะผมถ้าเป็นปีกทั้งสองข้างเลยนะครับผมไม่ว่าจะปีกซ้ายปีกขวานะครับผมให้มันมีค่าพลังจบสกอร์แล้วก็ลูกปั่นโค้งเนี่ยสูงๆไว้นะครับผมอ่าแล้วก็มี speed นั่นเองนะครับเพื่อที่จะตัดเข้ามายิงด้านในผมคอยกระชากขึ้นไปริมเส้นก็ได้เหมือนกันนะครับผมอ่ะประมาณนี้นะครับส่วน อ่าพวกที่เล่นแบบ แอล เอ็ม เอฟ หรือว่า อาร์ เอ็ม เอฟ ก็ พยายามหาตัวที่มี speed ความเร็วเหมือนกันนะครับผมอ่าอย่างซาลงซาร่าแบบนี้นะครับหรือว่าตัวอื่นก็ได้นะครับที่มันเล่นตำแหน่ง แอล เอ็ม เอฟ หรือว่า อาร์ เอ็ม เอฟ ได้นะครับผมอ่าก็อัพให้มันมี speed ไว้นะครับผมอ่าแล้วก็จบสกอร์เป็นหลักเลยนี่นะครับจบสกอร์ลูกโค้งนะครับผมแล้วก็ speed นะครับอาจจะเป็นประมาณนั้นเลยนะครับผมอ่าส่วนกลางนะครับผมก็น่าจะไล่ไปหมดแล้วเนาะนะครับไม่ว่าจะเป็นกลาง ซี เอ็ม เอฟ เอ เอ็ม เอฟ แล้วก็กลาง อ่ากลางรับนั่นเองนะครับผมอ่าเป็นประมาณนั้นนะครับกองหลังก็น่าจะไล่ไปครบแล้วเนาะ โอเคประมาณนี้แล้วกันนะผมในส่วนของการอัพทิศทาง อัพค่าพลังนักเตะให้มันเป็นในรูปแบบที่ค่อนข้างจะสมบูรณ์ทั้งทีมเนี่ยผมก็จะเป็นในลักษณะประมาณนี้นะครับซึ่งที่นี่ก็อัพแบบนี้นะครับผมโดยไม่ได้แบบคำนึงถึงค่าโออที่มันสวยงามอะไรต่างๆ ไม่เกี่ยวนะผมอ่ะดูค่าพลังไส้ในดีกว่านะครับเวลาเราเล่นจริงๆมันช่วยเราได้เยอะเลยนะครับผมอ่ะประมาณนี้นะทุกคนอ่ะไปทดลองกันดูแล้วกันนะครับผมในส่วนของทีมของเพื่อนๆนะครับผมอ่ะมีอะไรสงสัยอยากรู้เทคนิคการอัพตัวไหนก็คอมเมนต์ได้นะผมในคลิปนี้แล้วกันเนาะนะครับอาจจะไม่ได้เปิดให้ดูทุกตัวก็มันอาจจะเสียเวลานั่นเองนะครับผมโอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับผมในส่วนของการอัพค่าพลังนักเตะให้มันยังไงให้มันโหดนั่นเองนะครับผมอ่ะประมาณนี้ครับทุกคนไปแล้วครับบ๊ายบายครับ
หากดูแล้วชอบใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับขอบคุณครับที่ติดตาม